เรียนคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่เคารพทุกท่าน กระผม นายวศิน มังคลาช ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสามัคคีวิทยาคม อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ขอนำเสนอสรุปผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการประเมินรางวัลทุนค่าสพท Obec Award ครั้งที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านวิชาการ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กิจกรรมนักเรียน ขอนำเสนอดังนี้ครับ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เป็นกิจกรรมที่จัดให้ผู้เรียนได้พัฒนาความสามารถของตนเองตามศักยภาพ โดยยึดหลักว่าผู้เรียนทุกคนมีความรู้ความสามารถ และพัฒนาตนเองได้ และถือว่าผู้เรียนทุกคนมีความสำคัญที่สุด กระผมเป็นครูผู้สอนในรายวิชาฟิสิกส์ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ ที่จะให้นักเรียนได้ร่วมกิจกรรมที่เป็นการส่งเสริมด้านทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ การลงมือปฏิบัติจึงจัดตั้งชุมนุมเครื่องบินเล็กบังคับด้วยวิทยุ ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อมุ่งเน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์อากาศยาน การสร้างและการออกแบบอากาศยานจำลอง เรียนรู้ทฤษฎี หลักการทางฟิสิกส์ ผสมผสานกับเทคโนโลยีออกมาเป็นสิ่งประดิษฐ์ ในรูปแบบของอากาศยานบังคับวิทยุ ตลอดจนถึงการบูรณาการความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และความรู้ทางวิศวกรรม หรือสเต็มศึกษา ในการดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ กระผมจัดทำเนื้อหาสาระรวมถึงการจัดกิจกรรมให้สอดคล้องตามความสนใจและความถนัดของนักเรียน โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล โดยจัดทำนวัตกรรมการเรียนรู้ คือชุดกิจกรรมการเรียนรู้ ชุมนุมเครื่องบินเล็กบังคับด้วยวิทยุ เรื่องการสร้างเครื่องบินเล็กสี่ช่องสัญญาณ คู่มือการใช้ชุดกิจกรรม และแผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้แนวคิดทฤษฎี Constructionism หรือทฤษฎีการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ที่เน้นผู้เรียนเป็นผู้สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง โดยมีสาระสำคัญที่กล่าวถึง ความรู้ไม่ใช่เกิดจากผู้สอนเพียงอย่างเดียว แต่สามารถสร้างขึ้นโดยผู้เรียนเองได้ และการเรียนรู้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อผู้เรียนลงมือกระทำด้วยตนเอง Learning by Doing นำไปสู่กลยุทธ์สู่ความสำเร็จ Pilot Model เป็นหลักในการบริหารจัดการเรียนรู้ P Practice หมายถึงการอบรมและการปฏิบัติ ซึ่งประกอบไปด้วยกิจกรรม ห้า กิจกรรมดังนี้ พี หนึ่ง เครื่องร่อน พี สอง เครื่องบินพลังยาง พี สาม เครื่องบินเล็กสี่ช่องสัญญาณ พี สี่ อากาศยานความคิดสร้างสรรค์ และ พี ห้า อากาศยานปีกหมุน ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้เป็นกิจกรรมที่นักเรียนเข้ามาในชุมนุมแล้ว นักเรียนจะเลือกเข้าร่วมกิจกรรม ตามความถนัดและความสนใจของนักเรียน I Individual หมายถึงการพบความรู้ด้วยตนเอง หลังจากที่นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมแล้ว นักเรียนสามารถนำความรู้มาสู่การปฏิบัติที่ห้องอากาศยาน ซึ่งเป็นห้องสำหรับนักเรียนที่สนใจในกิจกรรมชุมนุมเครื่องบินเล็ก สามารถเข้ามาทำกิจกรรมในช่วงเวลาว่างหรือหลังเลิกเรียน L Learning หมายถึงเรียนรู้ร่วมกัน นักเรียนที่สนใจในกิจกรรมเดียวกัน สามารถมารวมกลุ่มกัน และจัดกิจกรรมร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นหลังเลิกเรียน หรือเวลาว่าง O Opportunity หมายถึงโอกาสที่จะให้นักเรียนได้นำเสนอความรู้ความสามารถในการเข้าร่วมการแข่งขันในเวทีต่างๆ เช่น งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน การแข่งขันวิชาการ และรายการในเวทีอื่นๆ เป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความรู้ความสามารถ ทำให้เกิดความภาคภูมิใจให้กับตนเอง T Transfer หมายถึงการถ่ายทอดองค์ความรู้ ทุกๆปีเราจะมีการจัดค่ายกิจกรรม สำหรับการสร้างเครื่องบินเล็ก การสร้างเครื่องร่อน การสร้างเครื่องบินพลังยาง ให้กับนักเรียนในแต่ละปี รุ่นพี่ที่มีความรู้ความสามารถก็สามารถนำความรู้มาถ่ายทอดมาเป็นวิทยากรให้กับน้องๆ หรือแม้กระทั่งถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับนักเรียนในโรงเรียนต่างๆที่สนใจในกิจกรรมนี้ จากการจัดกิจกรรมส่งผลให้นักเรียนได้แสดงความรู้ความสามารถทางด้านอากาศยาน ทำให้ได้รับรางวัลต่างๆมากมาย อาทิเช่น ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รางวัลชนะเลิศ อากาศยานบังคับวิทยุประเภทความคิดสร้างสรรค์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เครื่องบินเล็กสี่ช่องสัญญาณ ประเภทบินเร็ว นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันอากาศยานบังคับด้วยวิทยุประเภทพิชิตเป้าหมาย ระดับชั้น ม สี่ ถึง ม หก นอกจากนี้กระผมยังได้เข้าร่วมกิจกรรมอบรมสัมมนาในงานต่างๆ เพื่อเป็นการพัฒนาตัวเอง อีกทั้งยังเป็นวิทยากรอบรมให้ความรู้ทางด้านอากาศยาน อาทิเช่น เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการ บรรณาธิการกิจ แนวทางการจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์อากาศยาน เครื่องบินร่อนควบคุมด้วยวิทยุบังคับร่วมกับสำนักงานพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษา ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมริเวอร์ไซด์ กรุงเทพมหานคร เป็นวิทยากรอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องการสร้างเครื่องบินพลังยาง และเครื่องร่อนบังคับด้วยวิทยุ ให้กับครูและนักเรียนในจังหวัดเชียงราย และจังหวัดพะเยา เนื่องในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นอกเหนือจากผลงานและความสำเร็จจะเป็นตัวชี้วัดที่บ่งบอกถึงความสามารถของนักเรียน กิจกรรมนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของนักเรียนให้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความกล้าแสดงออก หรือพฤติกรรมยอดฮิตของนักเรียนสมัยนี้ นั่นก็คือติดเกม มาเปิดโอกาสการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเองตามความชอบและความถนัดควบคู่ไปกับการเรียน
สวัสดีครับ ผมนายสุชนันท์สายสำราญกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ครับ ผมมีความสนใจในการประดิษฐ์และออกแบบ ผมจึงได้เข้ามาร่วมทำกิจกรรมชมรมเครื่องบินเล็กบังคับวิทยุครับ ผมได้ทำการ แข่งขันและเก็บรางวัลต่างๆ มากมายมาเป็นระยะเวลา หก ปี เพื่อที่จะทำ portfolio ในการศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายวรากรชัยปัญโยนะครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ผมชอบในการประดิษฐ์และมีความคิดสร้างสรรค์ครับ ผมเลยเข้าร่วมกิจกรรมในชุมนุมเครื่องบินเล็กบังคับวิทยุนะครับ เครื่องบินที่ผมถืออยู่นี้คือ เครื่องบินประเภทบินเร็วนะครับ ผมใช้ในการแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานครับ ที่โรงเรียนนายร้อยจปรครับ เพื่อนำผลงานที่ผมแข่งขันนะครับ ไปนำไปทำพอร์ตนะครับ และยื่นศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยนะครับ ขอบคุณครับ
จากการจัดกิจกรรมจะเห็นว่ากิจกรรมนี้ส่งผลต่อนักเรียนอย่างเป็นรูปธรรม ไม่ว่าจะเป็นด้านพฤติกรรม ด้านความรู้ความสามารถ ตลอดจนถึงเรื่องของการเข้ารับการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากคณะผู้บริหาร คณะครูและบุคลากร ตลอดจนถึงผู้ปกครองที่เคารพทุกท่าน รวมถึงหน่วยงานต่างๆ ที่ให้การสนับสนุนอย่างดียิ่ง ผมขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ